ช่วงร้านดังเมนูเด็ดกับตราฉัตรสนับสนุนโดย ข้าวตราฉัตรมาตรฐานแน่นอนทุกถุงเหมือนกันทั่วโลก
สวัสดีค่ะ ช่วงร้านดังเมนูเด็ดกับตราฉัตรนะคะ วันนี้ค่ะมาดามตวงอยู่ที่ร้านอาจารย์มัลลิกาค่ะ มาง่ายๆนะคะ อยู่แถวเกษตรนวมินทร์เนี่ยค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีเมนูอร่อยอร่อยหลายหลายอย่างเลยนะคะโอ้ยมาดามตวงก็อดรนทนไม่ได้ค่ะ ต้องมาชิมเพื่อคุณผู้ชม อย่าเสียเวลาเลยนะคะ เราไปพบกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อยู่ข้างๆตวงนะคะ คือคุณชยพลหลีระพันธ์นะคะ เป็นผู้บริหารของร้านอาจารย์มัลลิกาค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า น้องปอนค่ะ
ปอนครับ
น้องปอนนะคะ วันนี้น้องปอนจะลงมือเป็นเชฟนะคะ แล้วก็ปรุงหมี่กะทิให้เราดูเลยนะคะ เปิดเผยเคล็ดลับกันเต็มที่เลยค่ะ พร้อมยังคะ
ครับผม
ในเมื่อเชฟพร้อมแล้ว เรามาเริ่มขั้นตอนแรกคือการทำน้ำซอส เริ่มด้วยการใส่กะทิ เนื้อไก่ และยีให้ละเอียดหลังจากเนื้อไก่สุกแล้ว ใส่เต้าเจี้ยวขาวสับตามด้วยน้ำกะทิเข้าไปอีกหน่อย หลังจากนั้นใส่หอมแดงและหอมใหญ่ เคี่ยวจนสุก ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำปลา และเต้าหู้ ส่วนเคล็ดลับในการผัดเส้นหมี่จะมีอะไรบ้าง เราไปทราบจากเชฟกันเลยดีกว่าครับ
ต้องให้น้ำมันกับกระทะร้อนจนเอ่อถึงอุณหภูมิที่ควันออกเนี่ยเส้นมันจะไม่ค่อยติดกระทะครับ
และที่สำคัญจะต้องเลือกใช้เส้นหมี่เหนียวนุ่มไม่ขาดง่าย ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามาดามจะว่ายังไง
และแล้วเมนูหมี่กะทินะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ตวงเนี่ยต้องขออนุญาตชิมหมี่กะทิเลยนะคะ มันดูน่าทานมากเลยค่ะ อืม
โอ้โห มาดามตวงรับรองความอร่อยถึงกับต้องยกนิ้วให้เต็มๆเลยนะครับ เมนูอื่นๆของทางร้านที่อร่อยไม่แพ้กันก็ยังมีซี่โครงหมูอบยอดผัก ปลาช่อนลุยสวนผลไม้ และเมนูอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมหาโอกาสแวะไปชิมกันให้ได้นะครับ เมนูเด็ดแบบนี้ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราฉัตรรู้ใจมืออาชีพอย่างคุณให้กับร้านไปเลยครับ และพิเศษสำหรับผู้ชมช่วงร้านดังเมนูเด็ดกับตราฉัตรพิมพ์คำว่า อาร์ ยู เว้นวรรคตามด้วยคำว่าตราฉัตรแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่หกสี่ สองสองหกหก ผู้โชคดีที่ส่งเข้ามามากที่สุดจำนวน สิบ ท่านต่อสัปดาห์ รับไปเลย ข้าวตราฉัตร ห้า กิโลกรัม พร้อมเส้นหมี่ตราฉัตร หนึ่ง กิโลกรัม พร้อมปาร์ตี้สุดพิเศษกับมาดามตวงที่ร้านปาล์มคุซีน ซอยทองหล่อ สิบหก ในเดือนกันยายนนี้แล้วพบกันนะครับ